ขึ้นป้ายห้ามเข้าพื้นที่ลานจอดเก็บรถยนต์ของกลางด้านหลังด่านศุลกากรแม่สอด รอสอบสาเหตุเพลิงไม่พบส่วนใหญ่ เป็นรถมือสองจอดไว้ประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้ว วันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้บริเวณที่เก็บรถยนต์ของกลางด้านหลังด่านศุลกากรแม่สอดแห่งใหม่ ที่กำลังก่อสร้างใกล้กันกับสะพานมิตรภาพไทย เมียนมาแห่งที่สองคืนวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด และได้เดินทางไปดูสถานที่เกิดเหตุพบว่ากองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตากได้ร้องขอไปยังกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดพิษณุโลกให้มาช่วยกันตรวจรถยนต์ที่ถูกยึดไว้ และไฟไหม้ดังกล่าว เนื่องจากรถยนต์ที่ถูกเพลิงไหม้นั้นเสียหายหลายคันเกินกำลังเข้าตรวจสอบ ซึ่งทางกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าพบนายพิชยาเจริญสรร นายด่านศุลกากรแม่สอดเพื่อรับทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว โดยวันนี้ได้มีการติดป้ายประกาศห้ามมิให้บุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ เนื่องจากอาจไปกระทบกับพยาน และหลักฐานได้สำหรับผังรถยนต์ที่ตรวจยึดแต่ละคันจะมีหมายเลขกำกับไว้ด้านหน้ากระจก แต่รถยนต์บางคันถูกไฟที่มีความร้อนสูงเผากระจกจนแตกไม่สามารถเช็คตรวจสอบได้คงต้องตรวจสอบที่เลขคัสซี่รถยนต์แต่ละคันแทน คาดว่าต้องใช้เวลาหลายวัน ทั้งนี้รถส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นมือสองที่จอดเก็บไว้ประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้ว ซึ่งเป็นรถที่ถูกตรวจยึดก่อนส่งข้าม แดน มีรถยนต์จำนวนทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ คัน มีทั้งรถยนต์เล็ก และรถบรรทุกหกล้อ แต่เสียหายทั้งหมดกี่คันยังไม่สามารถตรวจสอบได้ความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป